คนดีที่ต้องชมเชยกันบ้างนะครับเมื่อแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้เก็บเงินได้เกือบ สองหมื่น บาทไม่คิดว่าจะเอาเป็นของตัวเองเดินขึ้นโรงพักแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะครับหนึ่งกรกฎาคมนางปวีณาหมื่นศรีอายุ สี่สิบห้า ปีชาวตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีแม่ค้าขายเต้าหู้ที่ตลาดเทศบาลหนึ่งนำกระเป๋าเงิน กระเป๋าเงินหนังสีดำนะครับเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจโทวิลาสินีอาสานามรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีให้ช่วยตามหาเจ้าของซึ่งตนเก็บได้บริเวณปากซอยร้านต้อยลาบเป็ดหลังเรือนจำกลางอุดร เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตรวจสิ่งของในกระเป๋าก็มีเงินสดอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับแล้วก็เอกสารประจำตัว ของเจ้าของกระเป๋าพร้อมเบอร์โทรศัพท์ติดต่อทราบชื่อคือนายสำลิดแก้วสุวรรณอายุ ห้าสิบสี่ ปีชาวอำเภอกุดจับจึงได้โทรศัพท์แจ้งเจ้าของกระเป๋าให้เดินทางมารับนะครับ นายสำลิดเดินทางมารับกระเป๋าเงินจากตำรวจพร้อมบอกว่าตนเปิดร้านขายวัสดุก่อสร้างที่อำเภอกุดจับขับรถยนต์มาซื้อของในตัวเมืองอุดรกับภรรยาและลูกสาว และก็ได้แวะซื้อของบริเวณสี่แยกใกล้กับร้านต้อยลาบเป็ดคาดว่าขณะที่ลงจากรถไปซื้อของกระเป๋าเงินได้หล่นลงโดยไม่รู้ตัวเมื่อตนไปซื้อของอีกร้านแล้วเงินไม่พอจึงได้เดินกลับมาเอาเงินปรากฏว่ากระเป๋าเงินหายไปและคิดว่าคงไม่ได้คืนแต่พอตำรวจโทรไปบอกก็ดีใจจนพูดไม่ออกจึงมาที่โรงพักและพบกับนางปวีณาพลเมืองดีที่เก็บกระเป๋าเงินได้พร้อมกับมอบสินน้ำใจให้กับนางปวีณาจำนวน สองพัน บาท
แจกนะครับนะ ครับผม
ให้สินน้ำใจให้สินน้ำใจเอ่อเจ๊
เป็นพลเมืองดีครับ
เหรอ
เออ
ให้ให้แกไปเท่าไหร่
ให้ไปสองพันครับผม
อ๋อ
จะไปเอาเต้าหู้ติดไฟแดงหลังเรือนจำหลังไฟแดงที่สองนะคะ
ติดไฟแดง
ค่ะติดไฟแดงทีนี้พอทางหนูไป หนูก็เลี้ยวหนูก็เลยเห็นเลยโค้งกลับมาเลยรีบมาเลยค่ะไม่ได้เปิดดูค่ะพอพอรู้แล้วว่าเป็นหมื่นนะคะหนูเลยไม่เปิดหนูเลยสั่นหนูเลยรีบมานี่แหละค่ะ
อ่าพอดีกับเป๋าตังวางไว้ข้างรถนะพอเปิดประตูจะไปซื้อของก็เลย
รถยนต์เหรอ
ขับรถยนต์
อ๋อมันรถได้ไงรถยนต์
มันหล่นข้างพอดีลูกสาวที่แรกอุ้มลูกสาวเล่นอยู่ลูกสาวก็ทำตกข้างๆข้างกับข้างประตูรถอะครับ
อ่า
แล้วก็พอเลยเปิดประตูไปซื้อของก็เลยก็เลยหล่น แต่ก็แป๊บเดียวก็หาแต่พยายามหาไม่เจอ
เงินนี้เป็นเงินอะไร
ก็เงินผมไปซื้อของครับเงินติดกระเป๋าผมนะครับเวลามาซื้อของ
ทำมาทำธุรกิจอะไรฮะ
อ่าวัสดุก่อสร้างนะครับขายวัสดุก่อ
ขายวัสดุก่อสร้างอยู่ที่ไหน
ครับอยู่กุดจับครับ
อ๋ออยู่กุดจับมา
ครับ
ตอน
ซื้อของในเมืองเหรอ
ครับผม
ตอนหายตอนแรกรู้สึกตกใจไหมครับ
ก็ตกใจกำลังตามหา <laughs> พอได้หาตังค์ไปซื้อของไม่เจอ
อ๋อตอนไปซื้อของแล้วใช่ไหมครับ
ครับก็ไปซื้อของว่าที่พอดีมีตังค์อยู่นี้ก็ติดกระเป๋าไปอ่าพอดีจะซื้อของเพิ่มอีกก็เลยหาไม่เจอเลย